นายพลดูเลยสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตนะครับ รถไฟ3สาย3สายใหม่ นะครับก็มี สีชมพู สีส้มเนาะ สีม่วงใต้นะว่ามีอะไรบ้างใหม่นะครับ ก็ ข้อมูลนี้ประมาณณสิ้นเดือนตุลาคม 2567 นะครับ อัปเดตรถไฟฟ้า3สายใหม่ ชมพูม่วงใต้ส้มตะวันตก สีส้มตะวันตกนะครับสร้างถึงไหนแล้วนะครับเปิดใช้เมื่อไหร่ เดี๋ยวมาฟังอัปเดตกับนายพลดูเลยได้นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอ นายพลดูเลย กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติชมคอมเมนต์มาพูดคุยเพิ่มเติมข้อมูลกับนายพลดูเลยด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นายพลดูเลยด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับผม เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ได้รายงานความก้าวหน้างานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้า3สาย ในความรับผิดชอบของรฟม.ณ สิ้นเดือนตุลาคม 2567 คือ 1. โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัตน์เมืองทองธานี มีความก้าวหน้า โยธา 79.25% ความก้าวหน้างานระบบไฟฟ้า 66.21% ความก้าวหน้าโดยรวม 74.86% แผนเปิดบริการในปี 2568 ก็ช่วงที่เข้าไปที่เมืองทองปีหน้าคงได้ใช้นะครับผม แนวเส้นทางที่มีจุดเริ่มต้นบนถนนแจ้งวัฒนะ เชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู สายหลักแครายมีนบุรี ที่สถานีศรีรัตน์ก่อนเลี้ยวขวาวิ่งเข้าสู่พื้นที่เมืองทองธานี ไปตามถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 39 ซอยปากเกร็ด 39 นะครับขนานกับทางพิเศษ อุดรรัตยา ผ่านวงเวียนเมืองทองธานีและวิ่งต่อเนื่องไปยังจุดสิ้นสุด ในบริเวณทะเลสาบเมืองทองธานี รวมระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร มีสถานีได้แก่ สถานี Impact เมืองทองธานี ชาเลนเจอร์อาคารที่1นั่นนะครับผมและสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีอันนี้อยู่ใกล้วัดแสนสุขนะไปได้ข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้นะ เส้นติวานนท์นะครับ ก็ ไปได้นะครับทางนู้นนะครับผม 2 โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูน ราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก มีความก้าวหน้างานโยธา 44.21% แผนเปิดบริการในปี 2571 มีระยะทาง 23.6 กิโลเมตรจำนวน 17 สถานี แบ่งเป็นใต้ดิน 10 สถานีนะครับ สายสีม่วงใต้เนี่ย สายสีม่วง ก็จะมี ลอดลงใต้ดินด้วยนะครับ 10 สถานีนะครับตั้งแต่รัฐสภา สถานีสำเร และสถานียกระดับ 7 สถานีตั้งแต่สถานีดาวคะนอง ถึงสถานีครุใน และเป็นรถไฟฟ้าสายที่ 2 ของประเทศไทย ที่วิ่ง ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาสายแรกก็คือสายสีน้ำเงินเนาะ สายสีม่วงนี่ก็เป็นสายที่ 2 ที่ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พิกัดที่ตั้งทั้ง 17 สถานีนะครับ 1. รัฐสภาเชื่อมกับอาคารรัฐสภาใหม่แห่งใหม่นะครับ 2. ศรีย่าน อยู่หน้ากรมชลประทาน 3. สามเสนอยู่หน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาล 4. หอสมุดแห่งชาติ อยู่หน้าหอสมุดแห่งชาติหมายถึงสถานีนะครับผม 5. บางขุนพรหมอยู่หน้าวัดเอี่ยมวรนุช 6. ผ่านฟ้า อยู่ก่อนถึงถนนราชดำเนินนอกเชื่อมกับสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของสายสีส้มนะครับ เชื่อมสายสีส้มด้วยนะสายสีม่วง 6. ผ่านฟ้าอยู่ก่อนถึงถนนราชดำเนินนอกเชื่อมกับสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ของสายสีส้ม ศูนย์วัฒนธรรมบางขุนนนท์ 7. วังบุรพาอยู่หน้าสวนรมณีนาถเป็นสถานีรวมของสายสีน้ำเงินช่วงหัวลำโพงบางแค 8. สะพานพุทธ อยู่ก่อนถึงสี่แยกบ้านแขก สี่แยกบ้านแขก พอข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเจอสี่แยกบ้านแขกเนาะ นะครับแต่ว่าถึงก่อน 9. วงเวียนใหญ่อยู่ใกล้วงเวียนใหญ่เชื่อมกับสายสีเขียว 10. สำเรอยู่ใกล้ตลาดสำเร 11. จอมทองอยู่ระหว่างซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน 44 และคลองบางสะแก 12. ดาวคะนอง อยู่ระหว่างซอยสุขสวัสดิ์ 12 กับซอย 14 13 บางประกอบอยู่ระหว่างซอยสุขสวัสดิ์ 23 และซอย 25 มีอาคารจอดรถ 1,700 คันนะครับ สถานีบางประกอบมีอาคารจอดรถด้วยนะครับ ท่านที่จะเข้ามาในเมืองก็มาจอดตรงนี้นะไม่ต้องข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาสะพานพุทธมาฝากรถไปเลยนะครับ 14 ประชาอุทิศ อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ 44 15 ราชบูรณะ อยู่กลางถนนสุขสวัสดิ์มีอาคารจอดรถ2แห่ง รวม 1,700 คัน อันนี้ก็มีอาคารจอดรถเหมือนกันที่ราชบูรณะนะครับ 16 พระประแดงอยู่ใกล้ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม 17 ครุใน อยู่ปากซอยสุขสวัสดิ์ 70 นะครับผม 3. โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีสุวินทวงศ์ มีความก้าวหน้าโดยรวม 1.90% แผนเปิดใช้ในปี 2573 มีระยะทาง 13.4 กิโลเมตร จำนวน 11 สถานี โดยเป็นสถานีใต้ดินตลอดเส้นทางนะครับสายสีส้มได้แก่ 1. ตลิ่งชัน ตั้งอยู่ใต้ลานจอดรถบริเวณสถานีรถไฟตลิ่งชัน 2. บางขุนนนท์ตั้งอยู่ใต้ถนนเรียบรถไฟบริเวณตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ เป็นสถานีเชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงิน 3. ศิริราชตั้งอยู่ใต้สะพานอรุณอมรินทร์บริเวณโรงพยาบาลศิริราช เป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับสายสีแดงอ่อนตลิ่งชัน ศิริราชนะครับ 4. สนามหลวงตั้งอยู่ใต้ถนนราชินีบริเวณด้านหน้าโรงละครแห่งชาติและสถาบันบัณฑิตนาศิลป์ 5. อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตั้งอยู่ใต้ถนนราชดำเนินกลาง 6. หลานหลวง ตั้งอยู่ใต้ถนนหลานหลวงบริเวณ แยกหลานหลวง 7. ยมราชตั้งอยู่ใต้ถนนหลานหลวง บริเวณด้านหน้าบ้าน มังคศิลา 8. ราชเทวีตั้งอยู่ใต้ถนนเพชรบุรี บริเวณซอยเพชรบุรี 5 ก่อนถึงสะพานข้ามแยกราชเทวี 6. สถานีประตูน้ำ ตั้งอยู่ใต้ถนนเพชรบุรีบริเวณด้านหน้าห้างพันทิพย์เดิมนะครับห้างพันทิพย์เดิม 10. ราชปารภ ตั้งอยู่ใต้ถนนราชปารภ บริเวณสี่แยกหมอเหลง ถึงแยกปากซอยรางน้ำเป็นสถานีเชื่อมกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ ไปสนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับเชื่อมต่อแอร์พอร์ตลิงก์นะครับ 11 ดินแดงตั้งอยู่ใต้ถนนวิภาวดีรังสิตบริเวณด้านหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร 2 นะครับ 12 ประชาสงเคราะห์ ตั้งอยู่ใกล้พื้นที่เดิมของโรงเรียนดรุณพิทยาเดิมนะครับ 13 ศูนย์วัฒนธรรมเชื่อมกับสายสีน้ำเงินนะครับเพราะสายสีน้ำเงินก็มีสถานีอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับผม ครับก็มาอัปเดต ไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติม ติชมอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลดูเลยได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ